แล้วก๋วยจับยวน เล็กๆนะ
อืม
ด้วยนะคะ ขอหนึ่งท่านเก็บโต๊ะ B1 ด้วยค่ะ B1 ด้วยค่ะ คุณลูกค้ารอสักครู่นะคะ ขอน้องทำความสะอาดโต๊ะ1 นาทีค่ะ ของคุณลูกค้าสามท่านสักครู่เดียวค่ะ สักครู่เดียวนะคะ อันนี้ห้าท่านได้โต๊ะแล้วนะคะสามท่านได้โต๊ะแล้วนะคะ คุณลูกค้ารอหกท่านด้วยนะคะ เร็วเลยค่ะ ขอผ้าเช็ดโต๊ะ B1 ด้วยจ้า คุณลูกค้าสามท่านเชิญเลยค่ะ แม่รู้แล้วจ้ะเดี๋ยวต่อโต๊ะรับเลยลูก
มองไม่เห็นเลยปะนี้ มันโหเล็กเล็กโคตร อะไร โอ้ยหอย หอยอย่างวะ
เมนูเต็มเลยครับ
หอย อ๋อ8 เจอ๋อ เข้าใจละวิธีสั่ง มาสั่งกันมาคนละอย่าง ค่อยมาแจมกัน
ถอดแมสถอดแมส
ข้าวสวยสอง เอเอาข้าวสวยใช่ไหม
ข้าวเหนียวครับ
ข้าวเหนียวสอง ข้าวเหนียว
เฮ้ยดูตรงผมดิ
ที่สองอันก็รู้แล้ว อันนี้สองอันนี้หนึ่ง ฮะ เฮ้ย เราจะเลี้ยวแล้วอะไร จะช้างแล้วเลี้ยว
ฮะ ครับนี่ก็เป็นไก่นะครับอ่ะยกมือหน่อยครับใครสั่ง ยกมือหน่อยครับ เร็วใครสั่งใครสั่งไก่โอเคครับ <laughs>
เออได้ละ
ขอข้าวเปล่าสามจานจ้ะ ขอข้าวเปล่าสามจานโต๊ะไหนจ้าลูกมามา40 40ข้าวเปล่าสามค่ะ40ข้าวเปล่าสามค่ะ Hello welcome สวัสดีค่ะเชิญด้านในได้เลยคุณลูกค้าส่งบิลนะคะมาถึงมายินดีต้อนรับค่ะมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณลูกค้าสองท่านนะคะ welcome ด้านในได้เลยนะคะมาถึงยินดีต้อนรับคุณลูกค้าสองท่านนะคะรับประกันว่าแซ่บสะใจทุกเมนูการันตีนะคะคุณลูกค้าค่ะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะมาถึงยินดีต้อนรับค่ะร้านใหญ่ตอนนี้ยังมีที่นั่งว่างนะคะเรามีที่นั่งว่างไว้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะรับประกันว่าคุณลูกค้าจะไม่ผิดหวังจะไม่
Oh my god.
ที่สองนะคะรสชาติจัดจ้านแซ่บเผ็ดมัน คุณ
Jack it up.
สวัสดีค่ะป้าถึงยินดีต้อนรับนะคะ
<laughs>
Jack it up.